สัพพะตัตถะปูชิโตโหติ โยมิตตานังนะทุพปติแปลว่า ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรย่อมมีผู้บูชาในที่ทั้งปวง ผู้ซื่อตรงต่อมิตรสำฤทธิ์ผลย่อมมีคนบูชาเป็นราศี ทั้งเพื่อนพักรักใคร่ทำไมมีแต่เมธีทุกผู้ยังบูชา ผู้ใดประทุษร้ายทำลายมิตร คนทุกทิศหลีกหลบไม่คบหา เขารู้เช่นเห็นอยู่ไม่บูชาจะเบือนหน้าหนีไปเสียไกลครัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุยเรื่องชาวบ้านให้ฟัง สักเรื่องหนึ่งเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์ ปี 2520 ที่วัดการองครับตำบลห้วยชันจังหวัดสิงห์บุรี มีหนังขายยาเขามาฉายให้ชาวบ้านดูกันเอาหนังมาฉายกันสองเรื่อง วัดดังกล่าวเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านคุณณรงค์ไปประมาณสัก8 กิโลเมตรเห็นจะได้ คืนนั้น คุณณรงค์ก็นัดหมายให้แฟนมาเที่ยวงานนี้ด้วยไปเจอกันที่งาน งานดำเนินไปจนกระทั่งถึงประมาณตีหนึ่งหนังก็เลิกฉายผู้คนก็เริ่มทยอยกันกลับบ้านนะ เสร็จแล้วคุณณรงค์ก็ไปส่งแฟน แล้วก็ มี เด็กคนหนึ่งนะครับไปด้วยกัน ในฐานะที่เป็นคนรักกันนะ แล้วบ้านของแฟนคุณ ณรงค์นี่อยู่ห่างจากวัดการองไปประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรนะ ส่วนบ้านคุณณรงค์นี่อยู่ใต้วัดลงมา ส่วน บ้านแฟนนี่อยู่ทางทิศเหนือ สภาพในหมู่บ้านในชนบทการไปเที่ยวเขาก็เดินกันด้วยเท้าทั้งนั้นแหละเพราะว่าถนนที่ผ่านหน้าบ้านเป็นถนนลูกรังที่สร้างไว้ตั้งแต่สมัยเงินผันหลายปีมาแล้ว สภาพมันก็ทรุดโทรมเพราะไม่มีใครเข้าไปสนใจดูแลนะ ไม่มีใครเอารถมาวิ่งใช้เป็นทางเดินของคนแล้วก็ควายเท่านั้นเอง ก็ไปกัน3 คน คุณณรงค์แฟนคุณณรงค์แล้วก็เจ้าน้อยเด็กรุ่นน้อง คนข้างบ้านนะอายุยังไม่ถึง10 ขวบเลย เจ้าน้อยก็เดินตามหลังต้อยต้อยทิ้งระยะห่างจากประมาณสัก5 เมตร เสร็จแล้วก็ไปถึงบ้านแฟนพอสั่งลากันเรียบร้อยแล้วก็กลับ พาเจ้าน้อยกลับมาทางเดิม ขากลับนี่รู้สึกมันวังเวงเงียบเหงายังไงพี่กล ถึงแม้จะมีเจ้าน้อยเดินมาด้วยก็แล้วแต่มันก็ไม่อุ่นใจเหมือนเดินกับแฟนขาไปอ่ะ แล้วก็หนทางจากบ้านแฟนเดินกลับมาบ้านตัวเองนี่จะต้องเดินผ่านวัดถึง2วัด คือวัดปากแรด กับวัดการองที่ฉายหนังนี่แหละ วัดปากแรดเนี่ยผู้คนในละแวกใกล้เคียงเขาร่ำลือกันนักว่าผีดุชะมัดจ้ะ พอคิดถึงเรื่องอย่างนี้ก็มีความรู้สึกกลัวขึ้นมาในใจ พอมีลมแรงๆพัดวูบเข้ามาจะรู้สึกขนลุกใจหายวาบดีนะว่ามีเจ้าน้อยเดินมาด้วยถึงมันจะไม่รู้เรื่องอะไรมันก็คลายใจลงไปได้หน่อย คืนนั้นเป็นคืนข้างแรม พระจันทร์เสี้ยวไฟฉายก็ไม่มี แต่ก็มีปืนพกติดตัวไปด้วยนะ ตอนเดินผ่านวัดการร้องก็ไม่รู้สึกจะกลัวเท่าไหร่เพราะว่าหนังมันเพิ่งเลิกฉายไปได้ไม่นาน แต่ในวัดก็ไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่แม้แต่คนเดียวแล้วตอนนั้น ในวัดมองเข้าไปก็เห็นตะเกียงเจ้าพายุจุดอยู่ดวงหนึ่งนะ คนไม่มีพระคงจะจุดเอาไว้อย่างนั้น เพราะว่าพวกหนังขายยาเนี่ยคงไม่ได้ขับรถกลับ เพราะว่าหนทางที่จะออกจากวัดกลับไปที่ตัวอำเภอนี่มันลำบากมาก นอกจากจะเป็นเวลากลางวันเท่านั้นถึงจะขับกลับไปได้ เสร็จแล้วคุณณรงค์ก็เดินกอดคอเจ้าน้อยนั่น มือขวาก็กำปืนมาพร้อมจะเหนี่ยวไกถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นน่ะ ปกติแล้วคุณณรงค์นี่แกไม่กลัวคน แต่ถ้าผีนี่ไม่ได้ กลัว กลัวเอาจริงๆวัดการองนี่อยู่ห่างจากวัดปากแรดประมาณ2 กิโลเมตร ต้นไม้ใหญ่ๆต้นไทรก็มีหลายต้น และบริเวณนี้แหละที่ผู้คนเขาโจทย์ขานกันว่าผีดุมาก บางครั้งก็กลายเป็นคนผูกคอตายห้อยโตงเตงอยู่ที่กิ่งไทรบ้างเป็นศพคนตายนอนขวางทางบ้างเขาเล่าลือกันนะ ทีนี้พอนึกถึงที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่าเดี๋ยวจะต้องผ่านต้นไทรไอ้ที่ว่าเนี่ยผีดุเนี่ยก็ใจไม่ดี ก็เลยชวนไอ้น้อยเดินอ้อมทุ่งตัดออกไปทางหลังวัด เพราะว่าทางหลังวัดดูจะมีต้นไม้ไม่มากแล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ใหญ่ไม่น่ากลัว แต่ว่าทางหลังวัดนะเป็นที่ตั้งของกุดังแล้วก็เตาเผาศพนะ เตาเผาศพแบบโบราณนะครับ ที่สร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมเตี้ยก่ออิฐถือปูนตรงกลางเป็นที่วางศพ เป็นเหล็กสำหรับเอาผีขึ้นไปวางเผาตรงนั้นแหละนะ หลังวัดนะไม่มีบ้านเรือนราษฎรปลูกอยู่เลย ความเงียบวังเวงประกอบกับแสงของพระจันทร์ที่ส่องมาไม่สว่างนะโดยเฉพาะ ที่โกดังเก็บศพนั้นเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเท่านั้น ส่วนเตาเผาศพพอจะมองเห็นได้ชัดหน่อยเพราะเป็นปูนขาว ตอนที่คุณณรงค์ก้มหน้าก้มตาพาเจ้าน้อยครึ่งวิ่งครึ่งเดินผ่านหลังวัดปากแรดมานั้น พอมาถึงโกดังและเตาเผาศพตาก็อดชำเลืองมองไปทางนั้นไม่ได้ แล้วหัวใจก็แทบจะหยุดเต้นเมื่อเห็นภาพคนนุ่งขาวห่มขาวหัวโล้นกำลังก้มก้มเงยเงยถางต้นหญ้ารอบๆเตาอบนั่นแหละ เสียงเสียมหรือเสียงมีดยาวก็ไม่ทราบกระทบกับดินดังแคร่งแคร่งเบาๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณณรงค์จะเห็นคนเดียวเสมอไหร่ไอ้เจ้าน้อยมันก็เห็นเหมือนกันเพราะว่ามันเกาะมือซ้ายของคุณณรงค์จนแน่นนะ พอเห็นปุ๊บก็ยิ่งเดินไวมากขึ้นนะ เดินกันจนขาขวิดไปขวิดมา มองไปทางเตาเผาศพทีไรก็เห็นภาพคนขาวๆนั่นอยู่ตลอด ตอนนั้นคิดอยู่ในใจว่าถ้าไม่มีเจ้าน้อยมาด้วยคงจะช็อกตายไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ทำเอาลำคอนี่แห้งผากทีเดียว จากความกลัวก็ลืมนึกถึงพระถึงเจ้าคิดอยู่สองอย่างในขณะนั้นว่าภาพที่เห็นนั้นเป็นคนหรือผีกันแน่เพราะว่า คนที่ ห่มชุดขาวเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆก้มๆเงยๆตัดหญ้าอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้หันหน้ามาด้วยแล้วก็คิดอีกอย่างก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะไปให้จากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้คิดอย่างนั้น เจ้าน้อยก็จับมือซ้ายของคุณณรงค์ไว้แน่นเนอะ ต่างคนต่างบีบกันแน่นไม่พูดอะไรเลยรีบเดินแทบจะวิ่ง ทีนี้การเดินของคนที่กลัวจนแทบจะไม่มีสติเนี่ย มันเหมือนกับรถที่ไม่มีคนขับนะแทบจะไม่ต้องดูหนทางตรงไหนเตียนก็วิ่งไปตรงนั้น กว่าจะถึงบ้านก็เล่นเอาไอ้น้อยเดินแทบไม่ไหว แม้แต่คุณณรงค์เองก็เหนื่อยใจแทบขาด แล้วคืนนั้นเจ้าน้อยก็นอนค้างที่บ้านคุณณรงค์นั่นแหละ พอรุ่งเช้ามาคุณณรงค์ก็เล่าให้ชาวบ้านฟังนะ โดยเฉพาะคนที่ชื่อพี่ช่วยเนี่ยเพราะว่าเขารู้จักกับพระในวัดปากแรดทุกองค์ พี่ช่วยก็บอกกับคุณณรงค์บอกว่าที่วัดปากแรดนั้นไม่มีชีนี่ฮะ เมื่อ2 ปีที่แล้วเราเคยมีชีอยู่ คนเดียวชื่อแม่ชีสอย แต่ก็ตายไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้คุณณรงค์ไม่เคยทราบมาก่อนเพราะว่าไปทำงานอยู่จังหวัดเพชรบุรี หลายปีนานๆจะกลับมาบ้านสักครั้งนะ เพิ่งจะกลับมาอยู่จริงๆจังๆก็เมื่อปีกว่าๆเนี่ยเพราะว่ารายได้ไม่พอใช้จ่าย ทีนี้พอคุณณรงค์ได้รับการบอกเล่าจากพี่ช่วยอย่างนั้น ก็ยังแคลงใจอยู่ เพราะว่ามองเห็นเป็นคนชัดๆเลยอ่ะ เป็นแม่ชีชัดๆก็เลยชวนพี่ช่วยและเพื่อนบ้านอีก 2-3 คนเดินทางไปที่วัดปากแรด พอไปถึง คุณณรงค์กับพี่ช่วยพร้อมทั้งเพื่อนบ้านก็เข้าไปหาเจ้าอาวาส เล่าเรื่องทั้งหมดที่พบเห็นเมื่อคืนนั้นให้สมภารฟัง สมภารวัดและพระลูกวัดอีกหลายองค์พร้อมด้วยพวกพ้องของ คุณณรงค์จึงเดินไปดูที่เตาเผาศพที่ว่าเห็นยายชีนะ พอไปถึงก็ตกตะลึงเพราะว่าสภาพต้นไม้ใบหญ้าที่ขึ้นรกครึ้มอยู่ข้างๆเตาเผาศพนั้น อยู่ปกติไม่มีวี่แววจะถูกตัดถูกถอนออกไปเลยสักต้นนะมันยังรกครึ้มไปหมด เอ๊แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทำไมมันมองดูโล่ง โล่งไปหมดเป็นลานเลยล่ะ ในที่สุดทุกคนต่างก็ลงความเห็นว่าแม่ชีสอย มาปรากฏตัวให้คุณณรงค์เห็นนั้นก็เพื่อจะ ให้คุณณรงค์เป็นสะพานเชื่อมกับพระในวัดหรือว่าชาวบ้าน เพื่อจะบอกถึงความต้องการของแม่ชีสอยที่ต้องการให้พระในวัดหรือว่าชาวบ้าน มาทำความสะอาดตัดต้นไม้ตัดหญ้าบูรณะซ่อมแซมเตาเผาศพ แล้วก็สิ่งต่างๆในสถานที่นั้นบ้างเพราะว่าไม่มีใครให้ความเหลียวแลเลย และเหมือนแม่ชีสอยจะมาปรากฏกายประชดพระว่าดีแต่กินกันนอนไม่ทำประโยชน์แก่วัดและชาวบ้านเลย คุณณรงค์ได้รับคำบอกเล่าจากชาวบ้านแถวนั้นว่าแม่ชีสอยมีอายุประมาณ60ปีเศษแล้วตายด้วยโรคหัวใจ คือเส้นเลือดตรงหัวใจอุดตันนะ ชีสอยเป็นคนดีมากขยันทำงานบวชมา40กว่าปีไม่มีสามี บ้านเดิมของชีสอยอยู่จังหวัดชัยนาทหลานสาวมาได้สามีอยู่แถวแถววัดปากแรดชีสอยก็เลยตามหลานมาอยู่ด้วย โดยมาสร้างบ้านเล็กๆอยู่ในวัดปากแรด เพราะความเป็นห่วงหลานสาว ชีสอยนี่ตายไป2 ปีละ แล้วก็ศพก็เผาไปแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นห่วงหลานสาวอยู่แล้วก็คงจะมีเวรกรรมอะไรสักอย่างถึงได้ยังไม่ได้ไปเกิดในภพใหม่ แล้วเมื่อแม่ชีสอยเห็นวัดที่ว่านางอาศัยอยู่ทรุดโทรมลงทุกวันก็มาปรากฏกาย ให้คุณณรงค์เห็นเพื่อเป็นสะพานเชื่อมบอกแก่พระและชาวบ้าน หลังจากนั้นมาประมาณเดือนหนึ่งเจ้าอาวาสวัดปากแรดพร้อมทั้งชาวบ้านก็จัดงานทำบุญให้แม่ชีสอยพร้อมทั้งเรี่ยไรชาวบ้านมาสร้างเตาเผาศพใหม่กลางคืนก็มีมหรสพให้ชมกันหลายอย่างหลายชนิด เมื่อเรื่องของที่คุณณรงค์ได้พบแม่ชีสอยแพร่สะพัดไปตามที่ต่างๆก็มีผู้มีจิตศรัทธามากมายทั่วสารทิศ ต่างฐานะต่างอาชีพมาร่วมทำบุญให้กับแม่ชีกันคับคั่ง แล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินสร้างวัดสร้างกุฏิกันมากมายเป็นแสนๆเลยคราวนั้น ทำให้ชื่อเสียงของแม่ชีสอยและคุณณรงค์นี่ดังเป็นพลุแตกผู้คนมากมายต่างก็เข้ามาสอบถาม เรื่องที่คุณณรงค์ประสบพบเห็นในคืนนั้น ไอ้เจ้าน้อยก็พลอยฟ้าพลอยฝนได้ขนมกินจากชาวบ้านไปด้วย และแม้แต่พระหลายองค์ในวัดก็พลอยได้ดิบได้ดีมีคนมากราบไหว้ถวายสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆกันมากมาย เล่นเอาเจ้าวาดหน้าตาสดใสขึ้น เมื่อมองเห็นทางแล้วว่าวัดปากแรดจะต้องมีชื่อเสียงขจรกระจายไปไกลมีคนรู้จักมากขึ้นเพราะเดิมทีวัดปากแรดนี่เป็นเพียงวัดเก่าๆโทรมๆ ที่ไม่ค่อยจะมีใครมาบวชหรือว่ามาทำบุญกันเลย เมื่อสรุปออกมาแล้วบุญกุศลต่างๆสมควรจะเป็นของแม่ชีสอยคนเดียว หรือว่าท่านคิดว่าอย่างไรครับครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มีเรื่องแปลกๆน่ากลัว เกิดขึ้นจากที่คุณถวิลเล่าให้ฟังว่าช่วงหน้าร้อนปีนั้น ร้อนมาก แห้งแล้งด้วย อยู่มาวันหนึ่งตอนนั้นคุณถวิลยังเด็กอายุประมาณสัก10 ขวบ มีลุงคนหนึ่งเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นอะไรของแก หมอกลางบ้านหมอโบราณก็มารักษาแกด้วยยาต้มยาหม้อ แกก็ไม่ทุเลาลูกเมียแกก็กลุ้มใจกันมากก็พยายามหาหมอมารักษา เพราะว่าครอบครัวนี้เขาเป็นคนมีเงินพอสมควรก็เรียกได้ว่าฐานะดีกว่าคนอื่นในหมู่บ้าน แกชื่อลุงหยิม ก็ถือได้ว่าแกเป็นคนดีคนหนึ่งแต่ว่าไม่ชอบสุงสิงกับใคร แล้วถ้าใครไปยืมเงินหรือว่ายืมข้าวของแกจะไม่ให้อะ แต่แกจะอ้างว่ากลัวเมียว่าแกจะพูดอย่างเงี้ย แกไปวัดบ่อยๆ ไปหาน้องชายของแกที่บวชเป็นพระ แล้วก็แกชอบไปกินน้ำชาของพระแต่ว่าไม่ชอบชงกินที่บ้าน แกบอกว่าน้ำชาวัดนี่มันหอมกลิ่นมัน หอมหวนอร่อย ที่คุณถวิลรู้เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กสอดรู้สอดเห็น เพียงแต่ว่าแกมักจะได้ยินพวกผู้ใหญ่เขาคุยกัน อาการที่ลุงหงิมเป็นเนี่ยคือเอาแต่นอนทั้งวัน ไม่ยอมลุกไปไหน บ่นปวดหัว หน้าบิดหน้าเบี้ยว เสร็จแล้วก็ยังเพ้อตอนกลางคืนโดยเฉพาะดึกๆเขาว่าแกเพ้อน่ากลัว เพ้อถึงผีสางนางโกงแถมยังร้องเสียงหลงว่ามันมาแล้วมันมาแล้วแล้วตัวแกก็ลนลานหนีวนไปวนมาในที่นอนจนมุ้งขาดเป็นหลังๆเพ้อแต่ละครั้งนี่กว่าแกจะสงบได้ก็กินเวลาเป็นชั่วโมง แม่ยายของแกก็เลยให้คนไปตามหมอผีมาเพราะคิดว่ายังไงเสียแกต้องโดนผีเข้าแน่ๆไม่อย่างนั้นไม่ออกอาการแบบนี้หรอก หมอผีก็มาที่บ้านตอนกลางดึกสงัดคืนหนึ่งก็ทำพิธีไล่ผี ลุงหงิมมาลุกพรวดขึ้นมานั่งมองหมอผีด้วยตาหน้ากลัวคล้ายๆจะโมโหเครียดแค้น หมอผีก็ไล่บอกว่าให้ออกไปเสียอย่ามารบกวนเขา ลุงหงิมก็ร้องออกมาบอกไม่ออก แต่ว่าเสียงที่พูดออกมาเนี่ยเป็นเสียงคล้ายๆเสียงผู้หญิง ทุกคนก็ตกใจกลัวก็พากันถอยหนีห่างออกมาเหลือแต่หมอผีคนเดียวอยู่ใกล้ๆหมอผีก็ถามแกเป็นใครอ่ะฮะไม่ใช่เรื่องแก มารบกวนเขาเลยยังจะมาพูดว่าไม่ใช่เรื่องของข้าอีก ข้าน่ะเป็นหมอผีนะ แกเป็นผีอะไร มาเข้าเขาทำไม ลุงหงิมตอนนั้นตาขวางอยู่ตลอดหมอผีก็ซักไซบังคับให้บอกว่าที่สิงในร่างลุงหงิมเนี่ยเป็นใครมาจากไหน มาทำไมมีจุดประสงค์อะไร ไม่มีคำตอบเป็นที่พอใจเลย หมอผีว่าผีที่อยู่ในตัวลุงหยิมนั้นมันยิงยโสมาก ต้องใช้เวทมนต์เครื่องรางของขลังช่วยลำพังใช้เจรจากันไม่ได้ผล แกก็เลยทำน้ำมนต์ขึ้นมาขันหนึ่งแล้วเริ่มประพรมไปที่ร่างลุงหยิม เท่านั้นเองลุงหยิมล้มลงไปนอนชักดิ้นชักงอ ร้องเสียงโหยหวนเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมายืนชี้หน้าท่าทางโกรธแค้นมาก หมอผีก็พรมน้ำมนต์ไปอีกลุงหยิมก็ลงไปนอนดิ้นอีกหมอผีก็ไล่บอกให้ออกไปเสีย ก็มีเสียงตอบออกมาว่าออกไม่ได้ หมอผีก็ถามทำไมออกไม่ได้ ก็ได้รับคำตอบว่าเพราะลุงหยิมทำไม่ดีเอาไว้กับมัน มันถึงไม่ยอมออก เขาทำอะไรให้แก มันเยี่ยวรถฉัน ที่ไหนอ่ะก็ที่ฉันอยู่อ่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะที่บ้านฉันอ่ะ แกเป็นใครบอกมาที่บ้านอยู่ที่ไหนแล้วจะให้ทำยังไงบอกมาเลย บ้านฉันอยู่ที่โคกตาสูง ฉันอยู่ที่นั่นมานานแล้ว วันหนึ่งอ่ะมันไปทำไม่ดีที่บ้านฉันฉันไม่ชอบมันดูถูกฉันมาก แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะก็ต้องขอขมาฉันแล้วปลูกบ้านให้ฉันใหม่ด้วยไม่งั้นฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเข้าไปกินตับไตไส้พุงมันให้หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวข้าจะบอกให้เขาไปขอขมา แล้วก็ปลูกบ้านให้ด้วย ตอนนี้เองออกไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะให้เขาทำให้ทันทีเลยออกไปก่อนนะ รับปากแล้วนะอย่าผิดคำพูดนะไม่งั้นจะกลับมาอีกนะนะเดี๋ยวก็จะให้เขาทำตามนั้นก็แล้วกัน ทันทีผีออกไปลุงหิมได้สติหมดเรี่ยวหมดแรงนอนอ้าปากพะงาบพะงาบขอน้ำกินสักขัน กินน้ำเข้าไปขันหนึ่งแล้วญาติจะเข้าไปถามว่าเป็นยังไงมั่ง แกกลับย้อนถามว่านี่แกไปไหนมา เขาบอกว่าแกไม่ได้ไปไหนหรอกแกก็บอกเหมือนไปที่อื่นมาตอนนี้รู้สึกเหมือนเพิ่งจะกลับมาถึงบ้าน พอลุงหยิม พอจะมีกำลังวังชาสติสัมปชัญญะดีขึ้นมาแล้ว หมอผีก็บอกให้แกรู้ว่าแกโดนผีเข้าเป็นผีผู้หญิง แล้วก็ถามว่าแกไปทำอะไรที่โคกตาสูงบ้างเพราะว่าผีก็บอกว่าแกไปฉี่รถบ้านเขา โคกตาสูงนี่คนในหมู่บ้านรู้จักกันดีอยู่ที่หลังหมู่บ้านใกล้ๆคลองส่งน้ำเก่าเป็นโคกดินสูง ที่นั่นไม่มีบ้านมีแต่ต้นไม้ตอไม้ที่โดนตัดแล้ว หมอผีก็ถามว่าแกไปฉี่ที่นั่นใช่ไหม แกนึกแล้วก็พยักหน้าแล้วก็บอกว่าฉี่รถตอไม้เก่าๆหมอผีก็บอกว่าผีนั่นสั่งให้แกไปขอขมาลาโทษเสียเพราะแกไปฉี่รถบ้านของเขาและเขาขอให้แกปลูกบ้าน ให้กับเขาใหม่ด้วย ลุงหยิมได้ยินก็บอกว่าแกจะคิดดูก่อนหมอผีก็บอกไม่ต้องคิดรีบทำเถอะถ้าไม่ทำมาเดี๋ยวกลับมาอีกนะยุ่งนะ พอหมอผีกลับไปญาติพี่น้องของแกและญาติพี่น้องของเมีย ก็ช่วยกันบอกให้แกไปทำตามที่ผีบอกเสีย ไปขอขมาแล้วก็ตั้งศาลให้ด้วยจะได้ไม่เดือดร้อนอีก แกกลับพูดว่าต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าลุงหงิมไม่ยอมทำเพราะเสียดายเงินไปตั้งศาล แกก็เลยโดนผีเล่นงานอีกคราวนี้ปางตายเลย ดีว่าหมอผีมาช่วยไว้ทัน คราวนี้แหละแกถึงได้ยอมทำตามไปขอขมาไปกราบปลกปลกแล้วก็ตั้งศาลให้ที่ข้างตอไม้ ชาวบ้านเขาก็พูดกันว่าตอไม้นั้นเป็นตอต้นตะเคียนผีนั่นต้องเป็นผีนางตะเคียนแน่ๆลุงหงิมแกก็เป็นคนแปลกๆมีเงินตั้งเยอะแต่ไม่ยอมใช้เงินในคราวที่จำเป็นอย่างนั้น ตัวเองเกือบจะตายอยู่รอมร่อแล้วมั้ยล่ะ มาคุยกันถึงเรื่องเล่าชาวบ้าน เรื่องของมหาก้องครับ มหาก้องเนี่ยแกเป็นคนเลี้ยงผี แกเป็นลุงของคุณสมชาย ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง คุณสมชายเล่าว่าลุงของเขาเนี่ยใช้ผีให้ทำบางสิ่งบางอย่างให้แก เขาไม่ได้บอกว่าทำอะไรแต่ว่ามันต้องเป็นอะไรที่คนธรรมดานี่ทำไม่ได้ถึงต้องใช้ผีมันทำแทน อย่างไปเอาชีวิตศัตรูถึงถ้าคนไปทำก็ต้องโดนตำรวจจับติดคุกแน่นอน แต่เป็นผีทำมันก็คง ไม่รู้จะไปจับใครอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่คุณสมชายเล่าให้ฟังบอกว่าเคยคิดว่า คือคงจะเลี้ยงผีไว้สู้กับผีอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าพวกหมอผีนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีคู่อริ พวกคู่แข่งพวกที่ไม่ชอบขี้หน้า พวกที่เป็นหมอผีนี่ปล่อยคุณไสย อยากจะลองวิชาอะไรพวกนี้ แต่แล้ววันหนึ่งเกิดความผิดพลาดขึ้นกับมหาก้อง เกิดควบคุมผีที่เลี้ยงเอาไว้ไม่ได้ที่คุมผีไม่อยู่ก็เพราะว่าแกทำผิดข้อห้าม แกทำไม่ถูกต้องบางอย่างผีมันก็แข็งข้อกับแก เพราะมันโดนแกบังคับใช้งานต่างๆนานามานานแล้ว ทีนี้ก็ถึงโอกาสของมันที่มันจะแก้แค้นแกแล้ว คุณสมชายบอกว่า ลุงแก ไม่รู้ว่าผิดข้อไหนแต่ก็ทำให้เกิดเหตุ การทำผิดข้อห้ามนี่ทำให้คาถาอาคมเสื่อมไม่เข้มขลังเหมือนอย่างแต่ก่อน ก็เลยควบคุมผีร้ายไม่ได้ คืนหนึ่งแกเกิดเจ็บปวดในท้องอย่างหนักเหมือนกับโดนบิดลำไส้ ก็นึกแกว่าแกคงจะเป็นโรคปวดท้องหรือไส้ติ่งอักเสบก็เลยพาไปโรงพยาบาล ผลออกมาแกไม่ได้เป็นอะไรเลย แถมพอไปถึงมือหมอนี่แกไม่ปวดท้องเลยกลับสบายดีก็ต้องพากันกลับบ้าน พอถึงบ้านไม่ทันจะครึ่งชั่วโมงก็เกิดปวดท้องอย่างหนักขึ้นมาอีก ก็ต้องรีบพาไปหาหมออีก หมอไม่ทันจะตรวจก็หายปวดเฉยๆอย่างนั้นแหละ ตัวมหาก้องเองก็สงสัยในตัวเองว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่าง พอกลับถึงบ้านแกก็ตรวจดูตามวิชาที่แกร่ำเรียนมา ก็พบว่ามันเป็นเพราะผีที่แกเลี้ยงเอาไว้มันเกิดทรยศแข็งข้อไม่ยอมเชื่อฟังแกอีกต่อไปแล้ว ทันทีที่แกรู้แกก็พยายามหาทางแก้ไขแต่ไม่ได้ผลน่ะ กลับทำให้แกร้องโอยโอยเสียงดังลั่นน่ะนอนบิดตัวดิ้นไปดิ้นมา แกบอกว่าผีมันบิดไส้แก มันเล่นงานแกอย่างหนักจนกระอักออกมาเป็นเลือด ปรากฏว่าลุงมหาเนี่ยตายที่บ้านนั่นแหละ มหาก้องเป็นคนตัวคนเดียวไม่มีลูก ไม่มีเมีย อยู่ที่บ้านกับญาติพี่น้องเป็นคนชอบร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมมาตั้งแต่บวชเณร จนบวชพระอยู่หลายพรรษาแล้วก็สึกออกมาเป็นฆราวาสก็ไม่เคยเลิกราไอ้เรื่องอาคมขลังเนี่ย เป็นหมอผี ที่สามารถไล่ผีปราบผีได้ มีเพื่อนรักกันมากอยู่คนหนึ่งเพื่อนคนนี้มีลูกมีเมีย แต่ถ้าคนไหนคนหนึ่งเดือดร้อนเนี่ยก็จะช่วยเหลือกัน เพื่อนของ มหาก้องเนี่ยชื่อนายศักดิ์ คนนี้ไม่ชอบเรื่องคาถาอาคม แล้วก็เป็นคนไม่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ ซ้ำยังหาว่าลุง มหาก้องเนี่ย เชื่อถือเรื่องงมงาย แต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ ทีนี้พอนายศักดิ์รู้ข่าวว่ามหาก้องตายเพราะโดนผีที่เลี้ยงเล่นงาน แม้ว่าจะไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ก็โมโหมากกลด่าผีที่ฆ่ามหาก้อง กินเหล้าในงานสวดศพเมาเข้าก็ไปด่าท้าผีคนห้ามกันวุ่นวายไปหมดทั้งศาลา พระสวดจบแล้วลุงศักดิ์คนนี้ก็ไม่ยอมกลับบ้าน บอกว่าจะนอนที่วัดเป็นเพื่อนกับมหาก้อง ลูกเมียเอารถมารับก็ไม่ยอมกลับ ตกดึกสงัด นายศักดิ์นอนหลับไปด้วยความเมาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาร้องเอะอะดังลั่นว่าโดนใครไม่รู้บีบคอ หายใจหายคอไม่ออก หลายคนยังไม่นอนนี่เล่นการพนันกันอยู่เป็นเพื่อนผีแหละ ก็ไม่ได้สนใจว่ามีใครบีบคอนายศักดิ์หรือเปล่า แต่ตอนที่แกร้องเนี่ยพวกเขาหันไปมองก็ไม่เห็นมีใครสักคนอยู่แถวที่นอนแก ในเมื่อไม่มีใคร นายศักดิ์ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นผี มหาก้องเนี่ย มาหยอกเย้าตามประสาเพื่อน ก็นอนหลับต่อไปแต่เงียบเดียวก็ร้องลั่นอีกแล้วว่าโดนบีบคอ ก็ยังเข้าใจว่าเป็น ผีมหาก้องมาหยอกเย้าอยู่เหมือนเดิม พอนอนต่อก็โดนอีก 3-4 ครั้งไม่ไหวแล้ว เลยต้องลุกขึ้นไปจุดธูปบอกเพื่อนว่าอย่าแกล้งกันจะนอน แต่ไม่เป็นผลนะพอหลับก็โดนอีก นายศักดิ์ก็เลยกลับบ้านให้คนที่มีมอเตอร์ไซค์เขาขับไปส่ง แต่ไม่มีใครไปเพราะว่ากำลังเล่นพนันกันติดพันปลีกตัวไปไม่ได้ ในเมื่อไม่มีใครไปส่งแกก็เลยเดินกลับเอง บ้านอยู่ไม่ไกลนักเดินไหวนี่ ออกห่างวัดมาไม่นานก็รู้สึกว่ามีคนเดินตามหลัง เหลียวมองก็ไม่เห็นใครก็คิดว่า มหาก้องแกล้ง ก็หันไปพูดมึงไม่ต้องมาแกล้งกูแล้วกูไม่กลัวมึงหรอกไอ้มหา แต่ทันใดนั้นเอง นายศักดิ์ก็มองเห็นว่าร่างดำสูงโย่งเย่งขายาวยังกับเปรตเนี่ย แกมองดูตอนนั้นแกก็คิดว่าไม่ใช่คนนี่เป็นผีแน่ แต่ก็ยังเชื่อว่าเป็นผีมหาก้อง ก็พูดว่าอย่าหลอกกันอย่างนี้นะไอ้มหา เอ็งตายแล้ว พอแล้วข้าจะกลับบ้านไปนอนข้าอุตส่าห์นอนเป็นเพื่อนเอ็งแต่เอ็งแกล้งบีบคอข้าหลายทีไว้ไม่เอาอะข้าง่วงแล้ว ร่างสูงก้าวขายาวยาวเข้ามาใกล้ๆ นายศักดิ์ก็รู้สึกมันไม่ใช่ล้อเล่นกันซะแล้วก็ส่งเสียงดังไอ้มหาเอ็งอย่ามาล้อข้าแบบนี้นะเอ็งอย่าเล่นอย่างนี้ไปเถอะข้าไม่เล่นด้วยอะ เดี๋ยวข้าไม่มาช่วยงานเองนะ ร่างสูงนั้นเอื้อมแขนยาวๆมาคว้าคอแกหมับนะมือเย็นเย็น นายศักดิ์สะบัดแล้ววิ่งหนีร้องลั่นให้คนช่วยซ้ำบอกด้วยว่า ผีมหาก้องหลอกแกแกหนีรอดได้แต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อกันว่าจะเป็นผี มหาก้องอ่ะเขาสงสัยกันว่าจะเป็นผีที่บิดไส้ มหาก้องจนกระทั่งกระอักเลือดนั่นแหละ ที่มันหลอกนายศักดิ์ก็เพราะว่านายศักดิ์ไปด่าไปท้ามัน ตอนนี้เองนายศักดิ์นั้นได้เกิดความรู้สึกกลัวผี ทีนี้แกไม่กล้ากลด่าท้าผีอะไรอีกเลย ส่วนศพมหาก้องก็เผามอดไหม้ไปแล้วก็พบว่ามีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งขนาดเท่ากำปั้นเผาไม่ไหม้ คนที่รู้เขาว่านั่นแหละเป็นก้อนเนื้อขุนใส เขาถึงบอกว่านอกจาก มหาก้องจะโดนผีที่เลี้ยงเอาไว้เล่นงานแล้วก็โดนคนอื่นปล่อยคุณไสยเล่นงานซ้ำซะอีกด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่ เขาเล่าให้ฟังมาอย่างนี้ครับรับฟังมาแล้วก็มาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ